มวลมหาประชาชนต้องออกมา หลายคนเรามาร่วมกัน นั่นแหละพลังของปวงประชาเอ้าเผด็จการรัฐสภา รัฐบาลประชานิยม เผด็จการรัฐสภาโสมมประเทศชาติรมจมประชาชนต้องออกมา ชาวนาชาวไร่ชาวสวนเชิญชวนให้ท่านนั้นออกมา ทุกคนให้ออกมาใช้สิทธิ์ ออกมาใช้สิทธิ์ของปวงประชาเอ้าเผด็จการรัฐสภา รัฐบาลประชานิยม เผด็จการรัฐสภาโสมมประเทศชาติรมจมประชาชนต้องออกมา ออกมาเต็มท้องถนน มวลมหาประชาชนต้องออกมา หลายคนเรามาร่วมกันละนั่นแหละพลังของปวงประชาเอ้าเผด็จการรัฐสภา รัฐบาลประชานิยม เผด็จการรัฐสภาโสมมประเทศชาติรมจมประชาชนต้องออกมา ขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณจริง ๆนะครับ เจอพี่เขาทีไรนี่คลึกคลื้นทุกทีเลยนะครับ ผมอยากจะให้พวกเรานะครับ มอบกำลังใจให้กับพี่คนหนึ่งนะครับ พี่คนที่อยู่หลังผมนี่แหละนะครับ คนที่โบกธงไม่รู้จักไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยนะครับ ขอเชิญเขามาโชว์ตัวให้เราเห็นหน่อยดีไหมครับ ขอเชิญครับ
ค่ะเชิญพี่ไก่สายยันนะคะ
พี่ไก่สายยันใช่ไหมเนี่ยเขารู้ตัวไหมเนี่ยว่าถูกเรียกเนี่ยใช่ไหมใช่ตกลงใช่ชื่อเขาไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่นะพี่ไก่สายยันขอเชิญเลยครับ ขอเชิญ
แต่เขากำลังมีความสุขกับการโบกธงก็เลยไม่ได้ยิน
ค่ะ
พี่ไก่ได้ยินไหมเนี่ย
ระหว่างรอพี่ไก่ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะขอประชาสัมพันธ์ถึงสมาคมนักศึกษาผู้ปฏิบัติธรรมและก็สมาคมศิษย์เก่าที่คุยที่นัดกันเอาไว้นะคะบ่าย
ครับ
2 โมงเราจะมาประชุมเรื่องเกี่ยวกับแผนงานการจัดงาน 80 ปีพ่อครูนะคะที่บริเวณซุ้มตะวันเดือนนะคะท่านใดที่มาแล้วขอความกรุณาไปที่เต็นท์ตะวันเดือนนะคะตอนนี้เลย สมาคมนักศึกษาผู้ปฏิบัติธรรมและก็สมาคมศิษย์เก่าสัมมาสิกขานะคะที่นัดกันเอาไว้ว่าจะมาประชุมเกี่ยวกับแผนงานการจัดงาน
พี่ไก่ตาไม่ค่อย
80 ปีพ่อครูนะคะเชิญที่ซุ้มตะวันเดือนค่ะและก็
ต้องไปรับหน่อยตายังไม่ค่อยนี่
มีพี่น้องท่านหนึ่งไปซื้อของที่ซุ้มตะกร้านะคะแล้วก็ฝากตะกร้าเอาไว้ฝากของเอาไว้แต่ว่าซุ้มเนี่ยปิดแล้วก็เลยเอาตะกร้านั้นมาไว้ที่หลังเวทีนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่ไปซื้อแล้วฝากเอาไว้นะคะหาของตัวเองไม่เจอมาที่หลังเวทีแต่ข้อแม้ก็คือต้องบอกว่ามันมีอะไรบ้างเพราะว่ามันมีของหลายอย่างนะคะฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วย
ครับพี่ไก่มาแล้วนะครับพี่ไก่ขอเสียงตบมือดังๆเลยครับพี่ไก่ขอถามจริงๆเถอะเหมือนกับพี่ไก่มองไม่เห็น
ค่ะ
ใช่ไม่ใช่
ครับใช่
พี่ไก่มองไม่เห็นนะพี่ไก่เดินขึ้นหน้าอีกหนึ่งก้าวพี่ไก่ โอเคไมโครโฟนอยู่ตรงนั้นนะไมโครโฟนอยู่ตรงนั้นนะพี่ไก่นะ
ครับครับสวัสดีครับ
พี่ไก่ครับ พี่ไก่มายังไงใครเป็นคนพาพี่ไก่เวลาที่จะมาชุมนุมครับ
ครับ ครับขอบคุณนะครับพี่ครับที่ ถามนะครับ
ครับ
ก็ ผมมากับน้องอีกคนหนึ่งนะครับก็มาช่วยกันนะครับอยากให้ทางเวทีของทัพธรรมของเรานี่มีสีสันแล้วก็นะครับ เพื่อจะได้ เป็นเกียรติด้วยกับตัวผมด้วยนะครับนะฮะที่ได้มาร่วมงานนะครับครับผม
ครับพี่ไก่การชุมนุมคราวนี้พี่ไก่มาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วครับ
ค่ะ
อ๋อครับ <laughs> ขออนุญาตครับใช่ครับก็กลับเรียนตรงว่าก็มาตั้งแต่ต้นนะครับ
เดือนมาตั้งแต่ต้นเลยหรือเปล่า ตั้งแต่ต้นเลย สวนลุมเลยใช่ไหม
ก็ตั้งแต่ราชดำเนินแหละครับผม
ราชดำเนินโอ้โหยาวนะมาไปกลับไปกลับหลายหลายเวทีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ
ครับ ครับช่วยกันครับครับพี่น้องครับ
ครับ พี่ไก่ปกติแล้วทำงานอะไรครับ
ครับก็กลับเรียนตรงๆนะครับก็งานที่ทำอยู่งานหลักก็คือ จริงๆแล้วทำอยู่ในด้านทำจริงๆผมกลับเรียนตรงว่าผมไม่อยากบอกแต่ว่าก็พูดแล้วกันนะครับเราเป็นร้านธง
เอาเท่าที่บอกเอาเท่าที่ทำได้นะเอาเท่าที่บอกได้
ครับเราเป็นร้านธงนะครับแล้วก็ทำธง นะครับจริงๆแล้วในเรื่องของธงของผมก็ทำช่วยเด็กๆเขาด้วยนะฮะการศึกษาเราก็เคยช่วยเด็กๆนะครับทำนะค้รับครับ
ครับ โอ
อันนี้นะคะในมือพึ่งนี่นะคะอันนี้คือที่พี่บีที่มากับพี่ไก่นะคะก็ทำแล้วก็มอบให้นะคะ
อ๋อเนี่ยเหรอ ครับ ครับ
เป็นธงชาติซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมอบให้กับพี่น้องที่เต้นอยู่หน้าเวทีด้วย
อ๋อ
อ๋อ
พี่ไก่บอกว่าพี่ไก่ทำธงใช่ไหมทำธงขาย
ใช่ครับผมครับแต่ว่าไม่ได้เอามาขายนะครับก็
ไม่ได้เอามาขายแต่ถ้าเกิดอยากจะสั่งได้ไหม
ไม่ได้มาขายครับ ได้ครับผมครับยินดีครับครับผมครับพี่ครับ
ได้นะ ธงใหญ่ขนาดไหนรับสั่งได้ ธงที่พี่ไก่โบกนี้ทำเองด้วยใช่ไหม
ก็ทำเองครับผมครับครับบางอย่างก็ทำเองครับบางอย่างก็อาจจะต้องสั่งซื้อมาครับผม
ครับ ครับ
ครับ
อะไรถึงทำให้พี่ไก่อยากจะโบกธงเวลาที่มาชุมนุมครับ
ถ้าพูดจากใจจริงเลยนะครับพี่นะครับผมวันที่ผมไปร่วมที่
ครับ
สามเสนนะครับนะฮะวันนั้นกลับมาครับผม กลับเรียนพี่น้องนะครับก็ขออนุญาตนะครับเราไม่ได้อุตริพูดนะฮะก็คือผมฝันนะฮะฝันเห็นมีชายร่างใหญ่ครับนุ่งชุดโจงกระเบนชุดไทยครับท่านก็บอกว่าให้ผมมาช่วยนะครับมาช่วยกันนะครับว่างั้นเอ๊ะผมก็เลย
ครับ
หันกลับไปเรียนถามท่านว่าจะให้ผมมาช่วยทำอะไรครับผมก็เป็นคนเล็กๆนะฮะผมไม่รู้จะทำอะไรได้นะครับ
ครับ อ๋อ
นะสายตาเราก็ไม่ค่อยจะดีนะฮะตอนนี้ก็
ครับ
ขันไปอีกทีเดียวก็หายไปแล้วครับท่านหายไปนะฮะพอดีเช้าวันรุ่งขึ้นวันที่1 ที่มาที่ราชดำเนินเนี่ยฮะวันแรกเลยนะครับ
ครับ ครับ
ก็หยิบธงที่ร้านมาเลยครับนะฮะ
อ๋อ
ก็นำธงที่ร้านมาก็กะว่าลองโบกดูก่อนนะฮะว่าเอ๊ะจะโบกได้ไหมเนาะผืนก็ใหญ่นะฮะพอโบกไปโบกมาก็ชักแบบเหมือนกับว่าเริ่มชินครับเริ่มชินมือครับก็พอสะบัดไปสะบัดมาก็เริ่มเอ๊ะเห็นพี่ๆน้องๆบอกเอ๊ะเห็นโบกสวยอะไรเงี้ยครับก็เลยมี
ครับ ครับ อ๋อ
เริ่มมีกำลังใจขึ้นมาทันทีทันใดครับพี่น้องครับ <laughs> ครับ
มีคนบอกไหมครับว่าชายคนนั้นที่นุ่งโจงกระเบนพอพี่ไก่ลืมตามาพี่ไก่ลืมตาไม่เห็นสิพอ
ครับ
ตื่น
พี่ไก่ตื่นขึ้นมาแล้วชายคนนั้นกลายเป็นสุเทพเทือกสุบรรณหรือเปล่า
ครับ โอ้โห ชายร่างดำเลยครับไม่แน่ใจครับ
รู้อีกนะรู้อีกนะเขาตัวดำ
ค่ะ
ครับไม่เพราะในฝันนี่เรามองเห็นนะครับนะฮะเพราะว่ากอบกับเรียนตรงเมื่อก่อนเนี่ยนี้เนี่ยผมสายตายังดีอยู่ครับนะฮะ
อืม
ก็สายตา
มาบอดเมื่อไหร่ครับ
มันเป็นที่จอประสาทตาครับคุณหมอท่านบอกว่าจอประสาทตาเสื่อมนะฮะได้10
มาไม่เห็นเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ครับ
อืม
ปีกว่าเนี่ยฮะ10 ปีนี้เองครับ
10 ปีกว่านี่คือมืดสนิท10 ปีที่ผ่านมานี่มืดสนิทเลย
ก็เริ่มมืดเริ่มครับเริ่มมองไม่เห็น
ขณะนี้เห็นอะไรบ้างเนี่ยขณะนี้เห็นอะไรบ้างกลางวัน
ก็ต้องกราบเรียนพี่น้องครับเพราะว่าบางทีผมเดินไปเดินมานี่อาจจะชนท่านบ้างอะไรบ้างก็ขอประทานอภัยนะครับเพราะว่าไม่ได้เจตนาครับเราไม่ได้เจตนาจริงแล้วแต่ว่ากลัวท่านพ่อแม่พี่น้องจะไม่ทราบนะเห็นบางทีเห็นตานึกว่าปกติใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
บางทีก็เดินเหยียบขาเขาบ้างบางทีก็กราบขออภัยครับบางทีนะฮะเพราะว่าไม่เห็น
พี่ไก่ เปอร์เซ็นต์ของการมองเห็นนี่ศูนย์สนิทหรือว่าเห็น 10-20% เห็นเท่าไหร่
ตอนนี้ ครับก็พอเห็นลางๆครับผมเห็นลางๆสายตาเลือนลางครับแบบประมาณว่าจอประสาทตาเสื่อมนะฮะเห็นลางๆครับ
ลางๆ
อืม
เลือนลาง
ครับ
ค่ะถึงพี่ไก่จะมองไม่เห็นนะคะแต่ว่าพวกเรายืนยันได้ว่าภาพที่พี่ไก่โบกธงเนี่ยออก
ครับ
ครับ
มานะคะ
ครับ
สวยงามมากเป็นภาพที่จะถูกบันทึกลงในประวัติศาสตร์นะคะขอเสียงปรบมือจากพี่น้องนะคะ
ขอเสียงตบมือดังๆให้พี่ไก่หน่อย
ขอบคุณ
พี่ไก่
ยืนยันว่าเราประทับ
ครับขอบคุณมากครับ
พี่หล่อมาก
ใจมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ไก่พี่มาทุกครั้งพี่มาใครเป็นตาให้พี่เนี่ยใครเป็นตาใครเป็นสายตาพาพี่มาเนี่ย
ก็มีน้องอยู่คนครับก็เป็นแฟนนะครับเขามากับผมประจำครับ
ค่ะ
ครับ
พี่บีที่
เป็นประจำ
พี่
ทำ
พี่บี
บี
ธงอันนี้นะคะ
ใช่ครับช่วยกัน
ไม่ใช่พี่คนนี้ไม่ใช่พี่คนนี้
ครับครับ
เอาละขอบคุณมากๆขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งให้พี่ไก่หน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องครับนะครับ
พี่หล่อมากหล่อทั้งกายหล่อทั้งใจ
ครับ
หล่อทั้งความเสียสละของพี่นะ
ครับยินดีครับยินดีครับก็ต้องสู้กันต่อไปครับ
ก็นี่พี่บีใช่ไหม
ค่ะพี่
พี่
ครับ
บีค่ะที่ออกมา
บีเอาขอเสียงตบมือให้กับพี่บีถ้าไม่ได้พี่บีเราก็จะไม่ได้พี่ไก่
ค่ะ ค่ะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆ
ค่ะขอบคุณ
พี่น้องครับ
ครับขอบคุณมาก
ทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณนะครับ
อุดหนุนพี่เขา
ทั้งพี่บีและ
ครับ
อุดหนุน
พี่ไก่
ครับ
พี่เขาใคร
ค่ะ
สู้ครับครับ
สนใจจะซื้อธงธงเล็กธงใหญ่ธงกระดาษธงผ้าทำได้หมดใช่ไหม
ได้หมดครับก็ขออนุญาตนิดนึงนะครับขออนุญาตไม่ได้อุตริพูดนะครับก็
ครับ
อย่างงานที่เคยไปทำที่กกต.ลพบุรีเราก็เคยไปทำแล้วเสาธง10 กว่าเมตรนะฮะอย่างเงี้ยนะฮะประมาณนั้นนะครับเคยรับ
ครับ รวมเสาด้วยป่ะ
รวมเสาด้วยรวมธงด้วย
โอ้ตายรวมเสาด้วยโอ้โห
<laughs> เคยครับครับเคยทำครับ
สุดยอดสุดยอด
ทำหัวเสาธงทองเหลืองต่างๆครับครับ
ขอบคุณมาก
ครับครับ
ครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณให้กับผู้ชายคนนี้นะครับ
ะ
ครับครับ
จูงกันดีๆนะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ผู้ชายคนนี้ดังไปทั่วโลกนะครับดังจริงๆ
ขอบคุณมากครับพี่น้องครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
นะครับภาพเขาไปปรากฏอยู่ทั่วโลกแม่สุดยอดสุดยอด
ตอนนี้นะคะเรามีคำถามที่ค้างเอาไว้ค่ะที่คุณหมอ
ที่ค้างไว้ ครับค้างไว้เยอะเลยเอาขออาสาสมัคร1คน1
ให้เอาไว้ ค่ะ
2 3
มาเลยครับมาเลย
เชิญเลยครับคุณยาย
อ้าวขึ้นมาเลยค่ะ
คำถามที่ค้างไว้อุดมการณ์ของตลาดอารยะคืออะไรตอบคำถามนี้ได้แล้วเราจะเข้าไปสู่วงคฤหัสถ์ภาค2ต่อนะครับ ขอเชิญนะครับอ้อขอประทานโทษเมื่อสักครู่นี้พี่ไก่มาขอให้พี่ไก่ไปที่ร้านขายตรงนี้1 บาทได้ไหมครับพี่ไก่เลือกได้เท่าที่พี่ไก่หอบกลับบ้านได้ไหมนะเชิญเลยครับพี่ไก่พี่ไก่อย่าเพิ่งไปโบกธงนะพี่ไก่มาเลือกของก่อนมาเอาของไปเท่าที่พี่ไก่หอบไป2มือได้พี่ไก่หอบได้เท่าไหร่หอบไปเลยนะครับเชิญครับอ่ะเชิญครับคุณพี่ครับ
เปิดไมค์เบอร์ 2
ตลาด อาริยะอุดมการณ์ของเขาคืออะไรหันหน้าไปหาผู้ชมเลยครับ
ไมค์ลอยเบอร์2เปิดยังครับ เปิดไมค์เปิดสวิตช์ยัง
เดี๋ยวก่อนนะครับไม่ยังไม่เปิดเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสักครู่
สวิตช์สวิตช์ ผู้ช่วยเปิดสวิตช์หน่อย
เปิดสวิตช์หน่อยพี่เปิดสวิตช์หน่อยครับเปิดสวิตช์
พูดได้เลยค่ะ
<laughs> อ่ะเชิญครับเชิญครับ อุดมการณ์ของตลาดอาริยะคือ
คือ จะให้เป็นการให้
ครับ
เพราะว่าระยะนี้มีความวุ่นวายมาก อยากจะทางตลาดอาริยะถึงจัดงานนี้ขึ้นเพื่อที่จะเป็นการแบ่งปันการให้กับประชาชน
คือการให้นะครับคือการให้มีข้อ
นะคะและผู้ให้ก็รู้สึกอยากจะให้ประชาชน
ครับ
และคนที่รับ
ข้อที่ 2มีไหมข้อที่ 2มีไหม
ค่ะ มีค่ะ
เชิญครับข้อที่ 2
เมื่อผู้ที่ได้รับ ก็รู้สึกเป็นคุณ และผู้ให้ก็รู้สึกว่าอยากจะให้ด้วยความ รัก
อ่ะข้อที่3
ที่พอแล้ว
<laughs> เอาถูกกี่ข้อไม่รู้เดี๋ยวมา
ค่ะ
อีกข้อหนึ่ง
ดูกัน จากหนังสือที่ผมไปคัดลอกมาอุดมการณ์ตลาดอาริยะคือ 1. กำไรของชีวิตคือการให้การและก็การเสียสละนะครับการให้และการเสียสละข้อที่2ก็คือสินค้าที่ขายต้องขายต่ำกว่าราคาทุนนั่นหมายถึงว่ายอมขาดทุนนั่นก็คือการเสียสละอีกเช่นกันนะครับและข้อสุดท้ายก็คือเจตนาให้ผู้ซื้อสินค้าได้แสดงน้ำใจเปิดโอกาสให้ผู้อื่นซื้ออย่างแบ่งปันไม่โลภนะครับนี่คืออุดมการณ์ของตลาดอาริยะถูก1ข้อขอบคุณมากขอขอบคุณตบมือให้กับผู้ที่มาตอบด้วยนะครับเชิญครับเชิญไปเลือกสินค้าได้เลยครับเชิญไปเลือกสินค้า
ค่ะรับรางวัลได้เลยนะคะ ค่ะ ค่ะ หมดคำถามแล้วใช่ไหมคะ
หมดคำถามแล้ว
ค่ะตอนนี้เรามอบเวทีให้กับวงคารวาสและพิธีกรคู่ขวัญสองท่านนะคะ คุณน้อยและมาดามฮักกี้ค่ะ
เชิญครับ
ตะกี้นี้พูดถึงคุณไก่โบกธงเนี่ยนะครับ ผมเห็นบังเอิญนะเขาโบกธงอยู่กลางแดด ซึ่งน้องผู้หญิงน่ะเขาดูแลดีมากเลย โดย คุณไก่เนี่ยเขาก็ใช้สองมือเนี่ยโบกธงใช่ไหมล่ะ คุณน้องผู้หญิงเนี่ยเขาก็เอาน้ำเนี่ยไปช่วยให้ดื่ม ผมเห็นภาพผมก็เลยไปถ่ายรูปไว้โพสต์ขึ้น Facebook แล้ว เป็นภาพที่น่ารักมากนะครับไปดูได้นะครับ Facebook ของการเกษม เอาพิธีกรน้อย พิธีกรฮักกี้มาเรียนครับ
ส่งข่าวถึงพี่น้องนะครับ
อาจารย์ครับ
ที่จะซื้อของ
เปิดไมค์ให้ผมหน่อยไมค์แอคคอเดียน
80 ท่านเท่านั้นนะครับ
อ๋อสินค้า
1บาทของเรา
นึกว่าหมดแล้วยังไม่หมดบ่น่ะ
ยังไม่หมดนะครับสินค้าของเรายังอีกมากนะครับแต่ว่ามากได้แค่80
โอ้
ท่านเท่านั้นนะครับผมอ้าว80 ท่านแรกนะครับเข้าแถวรอนะครับ
เขามีแต่กักตุนขึ้นราคา
<laughs>
กักตุนราคาบาทเดียว
ในงานนี้นะครับเรากักตุนของ ไม่ขึ้นราคานะครับขาย1 บาทนะครับชิ้นละ1 บาท <laughs> กักตุนขึ้นราคาแต่ว่าในงานนี้เราจะกักตุนลดราคาในราคาชิ้นละ1 บาทนะครับ
โอ
ตอนนี้เข้าแถวแล้ว
้ ยิ่งบ่ายยิ่งดีนะฮะ
หางแถวช่วย ปรับหน่อยฮะตรงกลางแถวช่วยปรับหน่อยมันโค้ง พื้นที่จะได้มากๆขึ้นช่วยเธอไปทางขวาหน่อยครับ
ขออนุญาตค่ะ เจริญธรรมสำนึกดียามบ่ายค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะยังสบายดีกันอยู่ไหมคะ
สุดยอดเลยนะคะ เตรียมเหรียญบาทพร้อมแล้วหรือยังคะ รอบนี้นี่เห็นบอกว่าไหนใครไม่มี number อยู่ในมือ เขาแจก number กันนะ เพราะเพื่อให้คนที่มาวันแรกเนี่ยได้สินค้าอย่างทั่วถึงใช่ไหมคะเขาจะมี number อยู่ในมือกันเขาแอบแจกกันตอนเที่ยงกว่าน่ะน้องฮักกี้นะคะ
ใช่ค่ะ อุ้ยทำงานกันดีจังเลยนะคะพี่น้อย
เอาขายไปแล้วเหรอ
เอา
อ๋อ ทำไมไม่กระซิบหนูเกาะอะไรติดสถานการณ์อยู่ตลอดเลยนะโอ้ไม่บอกกันเลย
เกาะติดหน้าเวที
เนี่ยนอนหลับอยู่ตรงนี้ <laughs> 80 คนโอเคอ่ะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่อ่ะโฆษณาหน่อยพี่ปิ๊กมีอะไร
รอบนี้ 80คนนะคะ
เศร้าเปิดผักกั้งแล้ว
พักกังขาดแล้ว
เป็นข้าว
ยิ่งบ่ายยิ่งดีนะครับ แห่งบ่ายแห่งดี
ดีจังใดเนาะ
แห่งดีแห่งบ่าย
โอ้ย
เข้าเก็ดยางครับ
ข้าว7 อย่างแปลให้ฟัง
มีอะไรบ้าง7 อย่าง
พี่จะพูดเป็นภาษาลาว
โอเคให้หนูแปลเหรอ
ให้น้อยเป็นผู้ภาษาอังกฤษนะครับ
โอ้ยไอ้ยะ มันก็ยากท่าล่ะ
เข้าเจ็ดยาง
Seven rice